สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมไหนๆก็พูดถึง IQ กันมาเยอะแล้วนะครับผมเองก็เลยอยากจะมาพูดอีกสักคลิปหนึ่งละกันนะครับ เพราะว่าผมอ่ะแบบศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็เลยอยากจะศึกษาให้มันเยอะๆไปเลยนะครับผมทีเดียวจบๆนะ แล้วก็ถ้าแบบว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกเนี่ยก็เลยอยากจะทำให้มันเป็นเซตเดียวกันไปเลยเป็นเหมือนแบบเฮ้ยอาทิตย์เนี้ยอ่ะ4คลิปนี้เป็นเรื่อง IQ หมดเลยมันจะได้ดูเหมือนเป็นแบบเป็นตอนชุดอะเป็นเหมือนเรื่องยาวหน่อยละกัน วันนี้เองเนี่ยจะมาพูดถึง 10 ประเทศที่ผู้คนเนี่ยฉลาดที่สุด 10 อันดับแรกของโลกนะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึง 10 อันดับรังบ๊วยของโลกด้วยเหมือนกันนะโดยข้อมูลนี้เนี่ยเป็นการวัด IQ ที่ได้มาจากปี 2019 จาก Astor Institute นั่นเองนะครับผมเรื่องของระดับ IQ เนี่ยคืออะไรนะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงกันเยอะแล้วล่ะแต่สรุปกันง่ายๆมันก็เป็นเกณฑ์การวัดละกันนะครับผมเป็นข้อสอบที่ทำออกมาแล้วจะวัดได้ว่าเฮ้ยคนเนี่ยมีความฉลาดประมาณไหนมีความสามารถในการเรียนรู้ประมาณไหนนะครับแต่อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าระดับ IQ ไม่ได้บอกทุกอย่างในชีวิตนะมันมีความฉลาดหลากหลายรูปแบบมากๆที่ IQ เนี่ยไม่ได้วัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความฉลาดทางด้านดนตรีหรือว่าเป็นความฉลาดในการสื่อสารกับผู้คนความฉลาดในการเข้าใจอารมณ์ผู้คนมันยังมีความฉลาดอีกหลากหลายรูปแบบเต็มไปหมดเลยนะครับผม IQ เนี่ยอาจจะบอกได้เน้นไปทางเรื่องของการเรียนวิชาการซะมากกว่าถูกไหม IQ คน IQ เยอะไม่ได้แปลว่าเขาเล่นกีฬาเก่งอะมันมีแบบหลากหลายมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ฟังเอาไว้เป็นเหมือนความรู้เฉยๆแล้วกันไม่ต้องมาเปรียบเทียบไม่ต้องมาอะไรนักหนามากมายก็เรียกได้ว่าฟังเอาไว้เป็นความรู้ไปนะครับเรามาเริ่มกันที่10อันดับแรกกันก่อนดีกว่านะครับผม10อันดับประเทศที่ผู้คนเนี่ยมี IQ สูงที่สุดแล้วมันมีเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มกันที่อย่างแรกเลยคนเราเนี่ย IQ ประมาณเท่าไหร่นะครับมาตรฐานกลางเลยเนี่ยคือ100แต่โดยปกติแล้วคนเรามันคงไม่ได้100เป๊ะทุกคนนะครับผมมันก็จะมีคนที่แบบโอ้โหสุดโต่งเลยฉลาดสุดๆ IQ 130 140 ก็มีแต่คนที่ IQ น้อยสุดๆเลยเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วมันก็มีปัจจัยเนี่ยหลากหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เรากินตอนเด็กพัฒนาในวัยเด็กหรือว่าหลักสูตรการเรียนที่ถูกสอนเรามาตั้งแต่เด็กเนี่ยก็มีผลหมดเลยนะครับ IQ มาตรฐานของมนุษย์เนี่ยอย่างที่บอกว่ากึ่งกลางคือ100เขาบอกว่าบวกลบ15นะครับผมก็คือช่วงที่85ถึง115เนี่ยเรียกได้ว่าคนแบบกลางๆเลยปกตินะครับไม่ได้แบบผิดเพี้ยนแต่อย่างใดเรามาเริ่มที่อันดับที่10กันเลยนะครับผมอันดับที่10เนี่ยเป็นอันดับ10ร่วมนะครับมี2ประเทศได้เท่ากันนั่นก็คือเนเธอร์แลนด์กับเยอรมันนั่นเองครับอยู่ที่ 101.74 นั่นเองครับผมเริ่มกันมาอยู่ที่ยุโรปก่อนเลยนะครับก็ไม่แปลกหรอกอย่างที่เราบอกว่าปัจจัยด้านการเติบโตของมนุษย์เนี่ยมีผลมากๆเลยถ้าเราเติบโตขึ้นมาแบบอดอยากโอ้ข้าวไม่มีจะกินเนี่ยสมองมันก็อาจจะไม่สามารถพัฒนาได้ดีเท่าไหร่รวมไปถึงหลักสูตรการเรียนในประเทศต่างๆด้วยเปิดมาหลายๆคนอาจจะไม่ได้แปลกใจกับอันดับ10นะครับแต่ให้ลองเดาก่อนแล้วกันนะว่าอันไหนอันดับ1นะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโหมันเป็นแบบนี้เหรอโลกใบนี้เนี่ยเรื่องของ IQ มันเป็นแบบนี้เหรอมันอาจจะช็อกคำตอบหลายๆคนเลยหลายๆคนอาจจะมีคำตอบอันดับ1 2 3ในใจอะไรไปแล้วนะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนคิดครับจากนั้นมาที่อันดับที่9เลยดีกว่าอันดับที่9เนี่ยเป็นประเทศเล็กหน่อยนะครับแต่ก็อยู่ในยุโรปเหมือนกันนั่นก็คือลิกเทนสไตน์นั่นเองนะอยู่ที่ 101.07 นั่นเองนะครับผมเยอะกว่าเนเธอร์แลนด์กับเยอรมันอยู่น้อยเดียวเท่านั้นเองครับจากนั้นอันดับที่8นะครับผมอันเนี้ยประเทศนี้เองเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อด้านการศึกษามากๆเลยนั่นก็คือฟินแลนด์นั่นเองนะครับโดยระดับ IQ ของคนฟินแลนด์เนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 101.2 นั่นเองจากนั้นนะครับผมอันดับที่7เนี่ยอาจจะช็อกทุกคนหน่อยนะเพราะว่าเป็นประเทศที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วบอกไว้เลยว่าใน10อันดับเนี่ยประเทศเนี้ยช็อกผมที่สุดเลยนะครับกับอันดับที่7กับเบลารุสนั่นเองอยู่ที่ 101.6 โอ้เบลารุสมันดูเป็นแบบไม่ได้เป็นประเทศที่โด่งดังด้านการศึกษาแล้วก็ไม่ได้เป็นประเทศที่โด่งดังด้านการเรียนรู้อะไรแต่มันมาอยู่ในอันดับ7ได้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่คน IQ สูงมากจริงๆแต่ตั้งแต่อันดับ6ขึ้นไปเนี่ยผมใบ้ให้แล้วกันนะว่ามันจะอยู่ในทวีปเดียวเลยนะครับผมไม่ได้แบบออกไปทวีปอื่นเลยแล้วก็อยู่ในโซนที่ค่อนข้างกระจุกด้วยอาจจะมีโดดมานิดหน่อยแต่โดยรวมแล้วผู้คนเนี่ยเป็นผู้คนกลุ่มที่ใกล้เคียงกันมากๆครับเราดู7 8 9 10เนี่ยโอ้ยุโรปหมดเลยถูกไหม มาดูอันดับที่6เป็นใครแล้วทุกคนจะรู้เลยว่าเทรนด์ของคน IQ สูงบนโลกเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอันดับที่6นะครับเกาหลีใต้ 102.35 เราพูดแล้วว่าอันดับ 1-6 เนี่ยทวีปเดียวกันหมดเลยเท่ากับว่าที่เหลือเนี่ยไม่มียุโรปแล้วนะครับยุโรปเนี่ย7-10ครับแต่ 1-6 เนี่ยเอเชียหมดเลยหลายๆคนอาจจะเดาผิดไปแล้วในอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยมาดูอันดับที่5ต่อไปนะครับผมอันดับที่5เนี่ยจีนนั่นเองครับจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ 104.1 นะครับผมเขาบอกว่าอาตี๋เก่งเลขเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่อย่างใด4นะครับผมก็ยังอยู่ที่จีนเหมือนกันครับแต่เป็นเขตปกครองพิเศษฮ่องกงนั่นเองครับฮ่องกงสูงกว่าจีนแผ่นดินใหญ่อยู่หน่อยนึงครับอยู่ที่ 105.37 นั่นเองจากนั้นอันดับที่3นะครับผมอันเนี้ย โดดมาหน่อยนึงอยู่สิงคโปร์นะครับอยู่ Southeast Asia แต่คนสิงคโปร์เองเนี่ยก็มีรากฐานมาจากจีนเป็นจำนวนมากนั่นแหละแล้วก็ด้วยระบบการศึกษากับขนาดประเทศที่เล็กทำให้ดูแลได้อย่างทั่วถึงการเจริญเติบโตอะไรเนี่ยก็ดีมากๆพัฒนาของประเทศเนี่ยดีมากๆจริงทำให้สิงคโปร์เนี่ยติดมาในอันดับที่3ของโลกกับ IQ ที่สูงกว่าฮ่องกงอยู่หน่อยเดียวจริงๆนะครับฮ่องกงเนี่ยอยู่ที่ 105.37 สิงคโปร์อยู่ที่ 105.89 นะครับและอันดับที่2นะครับผมก็เป็นแก๊งอาตี๋อาหมวยเหมือนกันนะครับอาตี๋อาหมวยนี่มันฉลาดจริงๆเลยเหรอคือแบบ IQ เนี่ยแบบระดับ IQ อ่ะบอกไว้เลยว่าแทบจะอาตี๋อาหมวยทั้งหมดอะที่มันติดอยู่ใน1ใน6อะสิงคโปร์จริงๆก็อาตี๋อาหมวยเหมือนกันถูกไหมอันดับ2เนี่ยไต้หวันนะครับผม 106.47 นะครับแล้วก็อันดับที่1เนี่ยนะครับผมมันก็คืออาตี๋อาหมวยไปจะหมดแล้วมันเหลืออยู่ไม่กี่อันหรอกมันก็เหลือญี่ปุ่นนั่นแหละครับญี่ปุ่นเนี่ยอันดับ1นะครับ 106.49 ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมก็เป็นชาวจีนเชื้อสายแบบจีนฮั่นเนี่ยซะเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงจีนแผ่นดินใหญ่หรือแม้แต่ญี่ปุ่นบางส่วนหรือว่าเกาหลีบางส่วนเนี่ยก็เป็นแบบมีรากฐานมาจากจีนแผ่นดินใหญ่กันทั้งนั้นเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะบอกว่าเกาหลีจริงๆเนี่ยมีรากฐานมาจากมองโกหรือเปล่าแต่ข้อมูลใหม่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเกาหลีในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็มีความใกล้เคียงกับจีนมากกว่ามองโกนะแต่ถ้าเป็นเกาหลีในยุคแรกๆเนี่ยอาจจะมีความใกล้เคียงกับทางฝั่งของเอเชียกลางมากกว่านะครับผมแต่แบบณปัจจุบันนี้เองอ่ะมันใกล้เคียงกับจีนมากกว่าแล้วนะครับผมก็นับได้ว่าแบบเผ่าพันธุ์จีนฮั่นเนี่ยดูเป็นเผ่าพันธุ์ที่มี IQ เยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมแล้วก็จริงๆก็มีอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับนั่นก็คือถ้าดูตามคะแนนเลยตามคะแนนสอบเลย reading แล้วก็ math แล้วก็ science นะครับผมก็คือการอ่านแล้วก็เลขแล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับผมที่เขาเอามาดูกันเนี่ยใน 10 อันดับประเทศที่ฉลาดที่สุดเลยเนี่ยก็แก๊งอาตี๋อาหมวยก็ครองอันดับเหมือนกันนะครับก็เป็นจีนอันดับ 1 สิงคโปร์อันดับ 2 มาเก๊าอันดับ 3 ฮ่องกงอันดับ 4 เอสโตเนียอันดับ 5 แคนาดาอันดับ 6 ฟินแลนด์อันดับ 7 ไอร์แลนด์อันดับ 8 เกาหลีอันดับ 9 แล้วก็โปแลนด์อันดับ 10 นั่นเองนะครับทีนี้เราแวะมาดูนี่บ้างดีกว่าว่าไทยเราเนี่ย IQ เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับไทยเราจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดูจะน้อยอะไรสักเท่าไหร่นะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่แย่เลยนะครับผมโดยไทยเราเนี่ยนะครับอาจจะแบบไปสู้สิงคโปร์ไม่ไหวหรอกแต่ไทยเราก็ไม่ได้แย่นะไทยเราอยู่ที่ 88.87 นั่นเองทีนี้มาดู 10 อันดับสุดท้ายบ้างดีกว่านะครับผมอันดับสุดท้ายเนี่ยผมก็แปลกใจเหมือนกันนั่นก็คือเนปาลนั่นเองอยู่ที่ 42.99 จากนั้นเป็นไลบีเรียนะครับผมอยู่ที่ 45.07 เท่ากับเซียร่าเลโอนนะครับผมก็เป็นอันดับ 9 ร่วมต้องเรียกแบบนี้แล้วกันนะ9ร่วมถูกไหมแล้วก็เป็นอันดับที่ 8 นะครับผมกัวเตมาลาอยู่ที่ 47.72 นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่ 7 เลยนะครับผมเคปเวอร์เดนะครับอยู่ที่ 52.5 อันดับที่ 6 แกมมิเบียอยู่ที่ 52.68 อันดับที่ 5 นิคารากัวอยู่ที่ 52.69 อันดับที่ 4 กินีอยู่ที่ 53.48 แล้วก็ Ivory Coast นะครับผมอยู่ในอันดับที่ 3 อยู่ที่ 58.16 แล้วก็กาน่าเองเนี่ยก็เท่ากันเหมือนกันครับ 58.16 แล้วจากนั้นอันดับที่ 2 คือเซาท์ซูดานนะครับผมอันนี้คือแบบ 2 แบบสูงนะไม่ได้แบบ 2 แบบต่ำสุด 10 คือต่ำสุดแต่นับจากท้ายสุดแทนถูกไหมเซาท์ซูดานเนี่ยอยู่ที่ 58.61 นะครับผมแล้วก็อันดับที่ 1 แบบจากทางนับล่างสุดอะอยู่ที่มอริทาเนีย 59.76 เท่ากับมาลีเหมือนกันนะครับผมก็จะมีอันดับที่ 1 ร่วมอยู่อย่างนี้ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยทำยังไงนะครับผมให้คนเราเนี่ยมี IQ มากขึ้นนะครับอย่างแรกๆเลยง่ายที่สุดเลยเนี่ยนอกจากก่อนจะไปถึงระบบการศึกษาเลยนะครับก็คือเด็กที่เกิดมาเนี่ยต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยในประเทศที่อดอยากเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันกับระดับ IQ ที่ไม่เยอะนั่นเองครับเพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกับประเทศที่เจริญแล้วนั่นเองไทยเราเนี่ยถือเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมเด็กๆก็ได้กินข้าวกันแบบอิ่มท้องนะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันแต่อาจจะต้องไปพัฒนาที่ระบบการศึกษาหรือว่าไออาหารที่กินเนี่ยอาจจะต้องปรับให้มีคุณประโยชน์สูงกว่านี้อะไรแบบนี้น่าจะช่วยเพิ่มได้นะครับผมเพราะเราจะเห็นได้เลยว่าดูจากเทรนด์เนี่ยนะครับผมในประเทศที่เป็นประเทศโลกที่1ประเทศเจริญแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีระดับเนี่ยค่อนข้างสูงกันหมดเลยแน่นอนแหละมันอาจจะไม่ได้สูงกันแบบโอ้โหติด top กันหมดอะมันไม่ได้เป็นแบบ ต้องติด top 10 ถูกไหมแต่มันก็ไม่ได้น้อยอ่ะคือแบบเราเห็นแล้ว top 10 เนี่ย 1-6 มันอยู่ที่แบบเอเชียหมดเลยแต่อเมริกาก็ไม่ได้น้อยนะครับอเมริกาเนี่ยก็มี IQ เฉลี่ยอยู่ที่ 97 นะครับหรือแคนาดาเนี่ยอยู่ที่ 99.52 อังกฤษเองเนี่ยอยู่ที่ 99.12 มันแบบมันก็อยู่ในเกาะกลุ่มกันมันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคือก็เป็นกลุ่มคนแบบ IQ แบบ90 กว่าๆบวกหมดเลยอะไรแบบนี้90 ปลายๆกันหมดตรงนี้เองเนี่ยก็อยากจะให้ไทยเนี่ยพุ่งสูงไปแบบ90 ปลายๆได้บ้างก็ดีตอนนี้ที่ 88 ก็มาช่วยๆกันแล้วกันนะครับคนละไม้คนละมือผมหวังว่ามันก็จะช่วยดันกันไปได้แต่ก็อย่างที่บอกนะไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าระดับ IQ เนี่ยไม่ได้หมายถึงความฉลาดทุกอย่างในชีวิตนะครับมันไม่ได้แปลว่าเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตถ้าเรามี IQ สูงอ่ะคนที่ประสบความสำเร็จน้อยมี IQ สูงก็มีเหมือนกันถูกไหมมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละนะครับแต่ก็ฟังไว้เป็นข้อมูลความรู้นะที่เขาได้รวบรวมมายังไงวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Mystery World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไง ทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ